แล้วนะครับ เราจะมาพูดคุยกันกับคุณเกษมศานต์โชติชาครพันธ์ครับ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทถึงทิศทางเรื่องราวที่ผ่านมาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและจะนำอสมทไปไกลแค่ไหนอย่างไรครับ ท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่อยู่กับเราแล้วครับผมสวัสดีครับคุณเกษมศานต์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรพงศ์ครับ สวัสดีครับคุณสลินาครับ
ครับผมก็
ค่ะ
ต้องขออนุญาตยินดีต้อนรับท่านด้วยนะยังไม่มีโอกาสได้เจอท่านจริงๆสักครั้งหนึ่งนะฮะตั้งแต่ท่านมา
ค่ะ
ดำรงตำแหน่งจะบอกว่าเข้ามาในช่วงสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อพอสมควรทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็เรื่องของการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดุเดือดก็ขออนุญาตเรียนถามท่านย้อนกลับไปก่อนนิดนึงนะครับว่าณเวลาที่เรามีสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยตอนนั้นอสมทเราเนี่ยยืนอยู่ตรงจุดไหนอย่างไรแล้วก็จะเดินหน้าอย่างไรครับเรียนเชิญฮะ
จริงๆ ถ้าเป็นไปได้นะครับ อยากจะให้ขึ้นรูปให้ดู แต่เผอิญเป็นรายการวิทยุไม่เป็นไรครับ
ครับ
ว่าวันก่อนได้มีการพบพนักงาน ก็เอารูปให้ พนักงานสมทดู เป็นรูปง่ายๆครับเพื่อแสดงให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง
ครับ ครับ
มันก็เป็นรูปเรือลำหนึ่งนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มีคนช่วยกันแจวอยู่ ปรากฏว่าอยู่ในช่วงที่กำลังผันผวนคลื่นก็แรงนะครับ
ครับ
คลื่นก็แรงเรือก็โคลงเคลง คนในเรือก็ช่วยกันใหญ่เลย ผมก็จะเปรียบเทียบสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ว่าคล้ายๆทำนองนี้
อืม
ว่ามันมีมรสุมนะครับ
อืม
มีเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะบางอย่างที่เราอาจจะไม่คาดคิด
ครับ
ครับ เข้ามาบ่อยๆอย่างที่คุณวรพงศ์พูดเมื่อสักครู่นะครับโอไมครอน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแล้วมาอยู่ๆก็มานะครับ
อืม
พอเข้ามาเนี่ยก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรา
ครับ
ภาษาวิชาการเขาเรียกว่าบูก้าก็คือโลกมันผันผวนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ผมเข้ามาเนี่ยปี 2564 นะครับ ผมก็มองว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นปีของผมเรียกคำว่า survival
อืม
ก็คือปีนี้ควรจะเป็นปีที่เราจะต้องอยู่รอดครับ
ครับ
เพราะเราผมคิดว่าเราท่านทั้งสองคนก็
อืม
คงอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
อสมทเราปีนี้ มันก็ใช้คำนี้ก็น่าจะถูกต้องจริงๆ ก็คือเรา survive นะครับ เรา survival มา
ครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ผมเข้ามาได้ 90 วันพอดี
อ๋อค่ะ
นะครับ
ครับ3 เดือน
90 วันพอดีพอดีเลย
ครับ
เมื่อวานก็90 ก็เลข 9 พอดี สวยเลย
อ่า
ค่ะ ค่ะ
ครบ 90 วัน
ก้าวหน้าเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็ 90 วันพอดีเลย แล้วก็ วันนี้เป็นวันแรกของวันที่ 91
ครับ
ปีหน้าเหลือ 30 วัน นะครับ อย่างที่บอกว่าเดือนนี้ก็ประมาณสักคนทำงานก็ 15-16 วัน
ฮะ
ปีหน้าเนี่ย ผมกำหนด pinpoint ไว้ว่า ปีนี้ survival ปีหน้าจะต้องเป็นstability ครับ ก็คือต้องมั่นคง
อืมครับ
ค่ะ
ปีนี้เราอยู่รอดแล้วนะครับ ตัวเลขต่างๆ เริ่มดีขึ้นตามลำดับ
ครับ
งั้นปีหน้าเนี่ยนะครับ จะต้องมีความมั่นคง ทีนี้คำว่าความมั่นคงผมไม่ทราบขยายความได้ไหมครับพูดต่อได้
ได้เลยครับเรียนเชิญฮะ
ดีเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับคำว่าความมั่นคงนะครับมันก็มี2นัยยะนะครับคุณวรพงศ์สลินนา
ครับ
ค่ะ
นัยยะแรกนะครับก็เป็นเรื่องของความมั่นคงทางธุรกิจ
อืม
นะครับเราจะต้องลุกไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นสื่อแบบเดิมก็คือโทรทัศน์วิทยุรวมถึงวิศวกรรมของเราด้วยนะครับ
ครับ
อันที่สองคือความมั่นคงในเรื่องของ back office ก็คือเรื่องของ พนักงานบ
อืม
ุคลากรภายในนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็ต้องมีการปรับต้องมีการทำให้มีขวัญกำลังใจนะครับจากเดิมที่มีดีอยู่แล้วก็ให้ดีมากยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
อืม
อันนี้คือเป้าหมายปี 65 ที่จะถึงในอีก30วันเนี่ยนะครับ
ครับ ด้วยสถานการณ์ครับ
ส่วนในปีครับเชิญครับ
ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงว่าด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปีนี้ทั้งโควิด -19 เองก็ดีหรือว่าเกี่ยวเนื่องต่อมาจากเรื่องของการแข่งขันที่สูงมากของทีวีดิจิทัลเอง การขยับเขยื้อนในกับสถานการณ์ที่เรือทุกคนเนี่ยพยายามแจวเรืออย่างภาพที่ท่านพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะมันก็ต้องมีการติดเครื่องมีการติดอาวุธมีการเพิ่มกำลังความสามารถของทั้งคนแจวเรือแล้วก็ประสิทธิภาพของเรือมุมมองตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ครับอันดับแรกกันเนาะผมว่าเริ่มต้นที่ภาพเรือก็ดีเหมือนกันนะอธิบายเข้าใจ
ครับ
นะครับคุณวรพงศ์
ครับ
เวลาเราพูดถึงเรือคนสำคัญสำคัญทุกคนนะครับ
ค่ะ
สำคัญทุกคน คนหนึ่งที่สำคัญจะอยู่ท้ายเรือ
อืม
บางทีเราพูดถึงคำว่าผู้นำเนี่ยมักจะถือเป็นหัวแถวเนาะถือธง
ครับ ครับ
แต่ในกรณีเนี่ยผมมองอีกมุมหนึ่งนะครับว่า คำว่าผู้นำสำหรับผมเนี่ยในฐานะเป็น CEO มาเนี่ยครับ ผมจะต้องถืออยู่ท้ายเรือครับ
อืม
ค่ะ
ผมเป็นคนที่อยู่ท้ายเรือหน้าที่ผมคืออะไร
ครับ
หนึ่งถือหางเสือกำหนดทิศทาง
ครับ
สองกำหนดสัญญาณ ให้ทุกคนในเรือนะครับพร้อมกันที่จะแจว เป็นจังหวะ
อืม
นะครับไปทางนี้คนนี้ทางซ้ายเริ่มทางขวาเริ่มตรงนี้หยุดตรง
ครับ
อืม
นี้ไป เพราะฉะนั้นคำว่าอันดับที่หนึ่งเลยคือว่า
ค่ะ
leadership นะครับ
ครับ
จะต้องเปลี่ยนไม่ใช่เป็น lead เพื่อนำแต่เป็น
ครับ
อืม
lead คัดท้ายแล้วก็ส่งสัญญาณกำหนดทิศทาง
อ๋อ
ครับอันนี้คือแนวทางที่ผมจะใช้ในปี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
65 ครับ
เป็นลีดแล้วก็ประคองไปด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ทีนี้ในปี 6
ครับ
ใช่ครับประคองไปด้วยแล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับคุณสลินนาว่าในปี 65 เนี่ย จะต้องมีความมั่นคงอยู่2เรื่องด้วยกัน
ครับ
หนึ่งธุรกิจ นะครับธุรกิจก็มีเดิมกับใหม่เนาะ ง่ายๆนะครับธุรกิจเดิมก็คือวิทยุ นะครับโทรทัศน์ โทรทัศน์วิศวกรรม ในส่วนโทรทัศน์นะครับ
ครับ
ปีหน้าคงจะได้เห็นผังรายการ ผมใช้คำว่าเชิงรุกนะครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
ผังรายการ ที่เราจะเพิ่มพื้นที่ข่าว นะครับ ถึง80 ชั่วโมงต่อสัปดาห์
อืม
คำว่าพื้นที่ข่าวเนี่ยหมายความถึง
อืม
ข่าววาไรตี้ข่าว
ครับ
ข่าวต่างๆนะครับสาระต่างๆก็มีคนถามผมว่า
ครับ
เอ๊ะทำไมเน้นข่าว
อืม
ครับ ผมคิดว่าคุณวรพงศ์คุณสรินาคงรู้จักอสมทดีพอสมควร
ครับ
ว่าจุดแข็งของเราคืออะไรนะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็มานั่งวิเคราะห์จุดแข็งของอสมทนะครับก็ดูว่า จุดแข็งเราคือความน่าเชื่อถือของข่าว
ฮะ
นะครับสาระที่เป็นประโยชน์อสมทอยู่คู่สังคมมานานนะครับ70
อืม
ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นในปี 65 คำว่าความมั่นคงทั้งหมดจะถูกอะไร ถูกเกียร์ไปทิศทางเดียวกันโดยผมใช้ธีมปีหน้าว่า เป็น the year of trusted news
อืม
อืม
ครับคือปีแห่งข่าวที่
อืม ครับ
trusted ก็คือว่า
น่าเชื่อถือ
ใช่ครับน่าเชื่อถือ
ฮะ
ถูกต้อง
ค่ะ
ครับทั้งปีหน้าเนี่ยทิศทางจะไปทางนั้น
ครับ
ในส่วนวิทยุ นะครับเราก็จะพยายามที่พัฒนาวิทยุจากโลกที่เป็นโลกบรอดแคสต์ที่เราเป็นกันอยู่ตอนนี้ครับ
ฮะ
ค่ะ
จะพัฒนา channel ขึ้นมา channel ใหม่1 channel เรียกว่า The Trusted
อืม
ครับก็จะเป็นลักษณะของ channel ออนไลน์เลย
ครับ
นะครับ
อ๋อค่ะ
channel หนึ่งขึ้นมา โดยผมเชื่อว่าทรัพยากร ที่เรามี คลื่นต่างๆที่เรามีรวมถึงวันนี้ด้วยนะครับ
ฮะ ครับ
เรามีศักยภาพพอที่จะยกระดับมาทำเป็นออนไลน์ channel
ครับ
ครับที่ชื่อว่า The Trusted
อืม
เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยนะครับ ลุกครับ นะครับผมพร้อมที่จะลุกแล้วก็ พร้อมที่จะคัดท้ายนะครับโดยที่ผมมีความมั่นใจในศักยภาพแล้วก็ความร่วมแรงร่วมใจของพนักงานอสมท
ครับ
ที่จะร่วมเป็นพนักงานที่ฟังสัญญาณและจะไปด้วยกันนะครับ
อืม
อืม
ค่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามออนไลน์
มี ครับ
Channel The Trusted สักนิดได้ไหมคะ
<laughs> น่าสนใจ
รูปร่างหน้าตาอะไรเขาจะออกมาเป็นยังไงแล้วจะไปรับฟังได้ยังไงคะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังดำเนินการอยู่นะครับบางอย่าง
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่อยากจะเปิดเผยตอนนี้อยากให้เ
อ๋อได้
อืม
ห็นวันที่หนึ่งเลย
ได้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
นะครับแต่คร่าวๆก็คือว่า
ค่ะ
คร่าวๆคือเป็นสถานีออนไลน์นะครับ
ครับ
คล้ายๆตระกูลเดอะต่างๆครับ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
แต่ เราค่อนข้างมั่นใจว่าอสมทเนี่ยมี resource มีบุคลากรนะครับที่มีความสามารถที่จะทำได้เลย
ครับ อืม
ห้องส่งเราก็มีพร้อมนะครับอุปกรณ์
ค่ะ
นะครับ ก็เลยคิดว่า
อืม
ปีหน้าครับรอดูครับ
ครับม
อ่าได้ค่ะ
ีประโยคอยู่ประโยคนึงครับที่พูดถึง vision หรือวิสัยทัศน์ของอสมทในปีหน้าคือ The Year of Trust News and Smart Entertainment อันนี้อยากจะเรียนถามเพื่อขยายความนิดนึงเข้าใจตรงกันว่ามีกลยุทธ์อยู่ภายใต้
ใช่ครับ
3R นี่คืออะไรบ้างครับ
อ๋อโอเคครับ ผมมีอยู่ 3R คำว่า 3R เนี่ยใช้ได้ เยอะเลยนะครับ R ตัวแรกเนี่ยเป็น แป๊บนึงนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็น ผมขออนุญาตใช้ภาษาไทยได้ไหมครับมันจะง่ายกว่า
ดีครับ
ได้เลยค่ะ
ดีครับ
ครับ จริงๆมันติดอยู่ที่เสื้อนี่แหละนะครับตัวแรกเนี่ยเป็นการเสริม
เสริม อ่า ค่ะ
นะครับ reinforce แปลว่าเสริม
อ๋อฮะ
นะครับอะไรที่มันดีอยู่ นะครับเราก็เสริมเข้าไป
ครับ
ครับ อันที่สองเนี่ยนะครับเป็นคำว่าเดีย เติม
เติมนะฮะ
ครับ refresh นะครับเติม
ครับ
มันมีเสริมมีเติม นะครับ
ค่ะ
ครับ
reinforce แปลว่าเสริมของเดิมที่ดีก็เสริมเข้าไป
ครับ
นะครับส่วน คำว่าเติมก็คือคำว่า refresh
ครับ
เรา
อืม
ถ้าเราผมมองว่าอสมท เป็นสื่อคู่สังคมมานานแล้วนะครับแล้วก็
ฮะ
ทำสิ่งต่างๆได้ค่อนข้างดีมานานทีเดียวเลย
ครับ
นะครับตอนนี้ปีหน้าเนี่ยผมจะอยากจะ คล้ายๆกับล้างหน้าให้กระฉับกระเฉง
อืม
ให้สดชื่นขึ้นว่าอย่าง
สดชื่น
อืม
นี้ใช่ไหม
ขึ้น
ค่ะ
สดชื่นจะสับกระฉับกระเฉงก็เลยใช้คำว่า refresh
อ่า reinforce
นะครับ refresh ก็คือทำให้เรา
refresh อืม
นะครับมีคนถามผมว่าเอ๊ะทำไมไม่ rebrand เปลี่ยนโฉมใหม่ผมก็บอกว่าแบรนด์เราดีอยู่แล้ว
อืม อืม
อ๋อ
ผมว่าสังคมไทยทราบอยู่แล้วว่า MCOT คืออะไร
ครับ
มีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน
ฮะ
นะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องทำปีหน้าคือสร้างความกระฉับกระเฉงก็ตรงกับคำว่า refresh
อืม
ค่ะ
คราวนี้คำว่าสุดท้ายคำว่า refine
ฮะ
มันก็ตรงกับคำว่าต่อยอดนะครับ
ครับ
ก็คือมุ่งหาธุรกิจใหม่ มุ่งหาสิ่งใหม่ๆ นะครับ มุ่งสู่โลกใหม่ เพราะนั้นเราก็มี3ทิศทางนะครับ
ครับ
เสริมเติมต่อยอด ภาษาอังกฤษก็คือ
อืม
enforce นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ refresh แล้วก็ refine
อืม
ค่ะ
ด้วยความที่
อันนี้คือ 3R
ยัง
ครับ
ยังต่อยอดนี่จะต่อยอดไปทางทิศทางไหนยังไงบ้างคะมีอะไรที่เรามองเอาไว้คะ
ธุรกิจใหม่คำว่าธุรกิจใหม่นะครับไม่ได้หมายถึงเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ
ออนไลน์อย่างเดียว
ครับ
ครับเราจะต้องผมพยายามมองหลายเรื่องครับ ตอนนี้กำลังตั้งทีมขึ้นมาทีมหนึ่งเพื่อศึกษาสิ่งที่เรียกว่า non fungible token
อ๋อ NFT
NFT
อ่า
อืม
นะครับ
ฮะ
นอกจากนี้ก็
ค่ะ
ดูในเรื่องของ ในเรื่องของ The Shot ที่เราเอาสิ่งที่เรามีเป็น
ครับ
asset ที่ intangible ก็คือ asset ที่มันจับต้องไม่ได้นะครับเป็น
ครับ
ค่ะ
พวกภาพเก่าๆของเก่าๆขึ้นมา
อืม
ดูที่ว่าจะเอามาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรซึ่งเป็น asset ที่มีประโยชน์มากนะครับ
ครับ
และผมมองว่ามีคุณค่า มากทีเดียวนะครับว่าปีหน้าจะลุกเรื่องพวกนี้เต็มที่ครับ
อืมเห็นบอกว่าจะมีเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ที่เรามีอยู่หรือเป็นทำเลที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อที่จะกำหนดแผนแม่บทขึ้นมาเลยไม่ใช่
ฮะ
ค่ะ
เฉพาะที่ดินที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
ที่อื่นๆด้วยในของประเทศไทยที่เรามีอยู่ นะครับ
ค่ะ
ครับ
อสมทมีพื้นที่กระจายหลากหลายอยู่ทั่วประเทศนะครับ
อืม
ก็คงต้องนำกลับมาพิจารณาในภาพรวมทั้งหมดด้วย นะครับส่วนที่เป็นจะต้องเร่งด่วนก็คือที่ดินที่คุณวรพงศ์พูดเมื่อสักครู่นะครับ
ครับตัวแปลง50ไร่ที่หลายคนอาจจะพอทราบอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับทีนี้มีสองกลุ่มเป้าหมายที่อยากจะให้ท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่พูดถึงก็คือกลุ่มแรกเป็นกลุ่มของพนักงาน ในองค์กรหรือว่าคนที่อยู่ในเรือแล้วก็มีหน้าที่คัดแจวเรือและท่านก็จะต้องคัดแจวหลังท้ายเรือให้เป็นทิศทางไหนมีอะไรอยากสื่อสารถึงพวกเขาเหล่านั้น กับกลุ่มที่2คือกลุ่มของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอสมทมาอย่างยาวนานหรือได้ยินวิสัยทัศน์แล้วจะหันกลับมาเพื่อที่จะมาจูนคลื่นและฟังและชมรายการของเราสองกลุ่มนี้เรียนเชิญนะท่านอยากจะสื่อสารอะไรถึงทั้งสองกลุ่มนี้บ้างฮะ
ครับขอบคุณครับในส่วนของพนักงานนะครับอันดับแรกเลยที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ว่าเราปีนี้เรา survive ครับคำว่า survive เนี่ยมันเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของเราทุกคนนะครับ
ค่ะ
ที่พวกเราช่วยกันผมว่าทุกคนทราบนะครับในส่วนปีหน้านะครับผมก็มีความตั้งใจว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วอะไรเป็นสิ่งที่พนักงานควรได้ก็เป็นสิ่งที่ควรจะได้ นะครับ
ครับ
ควรจะต้องได้สิทธิประโยชน์อะไรอย่างไรผมจะนำกลับมาพิจารณานะครับ แล้วก็ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมอยากจะขอพนักงานทุกคนก็คือว่า โลกทุกวันนี้มันผันผวนและมันไปอย่างรวดเร็วด้วยนะครับ
ครับ
เพราะปีหน้าเนี่ยนอกจากที่ทุกคนมีความตั้งใจ ร่วมแรงร่วมใจแล้วนะครับ เราจะต้องมีการ reskill มีการ upskill ในการทำงานด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะให้ต่อสู้นะครับกับโลกที่มันก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว นะครับนี่อันที่หนึ่งของพนักงานนะครับ
ครับ
ที่สอง คนกลุ่มที่เป็นแฟนหรือว่าเป็นลูกค้าเป็น customer ของอสมท นะครับผมก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าอสมทเรายังคงยืนหยัดเป็นสื่อคู่สังคมนะครับเรายังคงยึดมั่นในสิ่งที่ใช้คำว่า เป็นสื่อที่เป็นกลางน่าเชื่อถือแล้วก็มีสาระนะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดที่ผมพูดมาอสมท ยังคงเป็นแบรนด์ แบบเดิมแต่เราสดชื่นขึ้นมาใหม่
อืม
เรากระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงใหม่นะครับเพราะในปีหน้าก็คงจะได้เห็นภาพลักษณ์ใหม่
ค่ะ
นะครับ image ใหม่ของอสมทแต่จุดยืนยังเหมือนเดิมครับ
อืมก็ชัดเจนนะฮะ
อ๋อค่ะ ในฐานะที่มา CEO Vision Plus นี่ต้องขออนุญาตถามส่งท้ายซะหน่อย
ครับ
ครับ
CEO Vision Plus ของอาจารย์เกษมศานต์นี่คืออะไร
ผมของผมใช่ไหมครับ
ครับในมุม
ใช่ค่ะ
หมายถึงสโลแกนตัวเองใช่ไหมฮะ
มอง ครับในความคิดของท่าน
อ่าซี vision ใช่ CEO ที่แบบอยู่ในใจเลยอ่ะค่ะ
ครับ ผมมองว่าผู้นำไม่ใช่เป็นคนเดินนำหน้าอย่างที่บอกนะครับแล้วก็
ครับ
เดินแล้วทุกคนก็เดินตามเป็นพรวน ถ้ามองเป็นเหมือนรถไฟก็ หัวจักรอันเดียว เติมพลังเติมไฟเติมน้ำมันเข้าไป
ครับ
แล้วก็มีขบวนลากอีก20โบกี้ อย่างเงี้ยเป็นผู้นำที่ผมไม่อยากจะเป็นแบบนั้น นะครับก็คือผมนำอยู่คนเดียวทุกคนก็ตามแต่สิ่งที่ผมเป็น
ค่ะ
CEO ในมุมมองผมก็คือว่า ทุกคนจะต้องเข้าใจวิธีการทำงานของผม แล้วก็พยายามที่จะให้ทุกคนก้าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็พร้อม
อืม
ที่จะร่วมแรงร่วมใจด้วยกัน และผมประตูห้องทำงานผมเนี่ยเปิดต้อนรับทุกท่านเสมอ นะครับมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็เชิญได้เลย
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นมุมมอง
อืมค่ะค่ะ
vision และความมั่นใจนะครับทั้งภายในองค์กรและก็ทั้งผู้ที่ติดตามความเคลื่อนไหวนะครับผู้ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้หรือคนที่สนใจนะครับที่อยากจะกลับมานะครับรับชมรับฟังทุกๆคอนเทนต์ที่เกิดขึ้นของอสมทกันในปีหน้าก็หวังว่านะครับเรือลำนี้จะเป็นรัฐนาวาที่จะใช้คำว่า
ครับ
ติดเครื่องนะฮะไม่พายอย่างเดียวนะฮะท่านต้องติดเครื่องเลยนะฮะปีหน้า
ครับ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเขามีเครื่องหลายเครื่องแล้วเราจะตามเขาไม่ทันนะ <laughs> ท่านยังไงก็ฝากเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ฟังนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับรองศาสตราจารย์เกษมศานต์โชติชาครพันธ์นะกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทกับ vision และวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณสองท่านครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณสรินนาเราสองคนอยู่ในเรือลำนี้เราอยู่ตรงไหนของการแจวเรือก็ไม่รู้เนาะ
<laughs> ดิฉันขอนั่งตรงกลางๆแล้วกันค่ะ
ปลอดภัยใช่ไหมคุณน่ะนั่งกลางก็ปลอดภัยสุดใช่ไหม
ปลอดภัยค่ะ คุณวรพงษ์นี่ดิฉันให้ไปอยู่ท้ายๆแล้วกันแรงเยอะเผื่อช่วยคัดท้าย
ช่วยกัน ช่วยท่าน ช่วยอาจารย์คัดท้ายด้วย
ช่วยอาจารย์เกษมศานต์คัดท้ายได้นะคะแหมคุณผู้ฟังนี่บอกว่าชอบจังเลยมีความเป็น
ช่วยกัน ครับผมนี่ก็
professional ด้านการสื่อสารไม่เอียงไม่ธุรกิจจ๋า
ครับ
คุณธรรมศักดิ์ส่งข้อความมานะคะ
ครับหลายท่าน
แล้วก็บอกว่ายืนหยัดในเจนกลุ่มเป้าหมายด้วยนะคะนี้
ครับ
ส่งข้อความมาทาง Facebook ของเราค่ะคุณฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณสมโชคก็เช่นกัน
ครับ
บอกวันนี้เราฟังเสียงชัดเจนมากๆเลยนะคะ
นะฮะก็หลายท่านอาจจะทราบหรือหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ท่านที่เพิ่งคุยกับเราเมื่อสักครู่นี้นะท่านเป็นอาจารย์ด้วยนะฮะเป็นนักวิชาการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อยู่หลายสถาบันเลยโดยเฉพาะที่นิด้านะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านั่นเองนะฮะท่านก็มีประสบการณ์การทำงานที่ทั้งเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการแล้วก็มีมุมมอง
ค่ะ
vision ที่ อยู่ในฝ่ายการวางแผนด้วยนะฮะหลายคนอาจจะพอทราบแต่ถ้าใครไม่ทราบก็เลยเรียนให้ทราบด้วยนะเพราะฉะนั้นก็หวังใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปีหน้าก็จะเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นในปีนี้และจะขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวไปให้บอกหุ้นขึ้นด้วยนะคุณสุรินทร์ใครถือหุ้นไว้
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ผลประกอบการก็ดีขึ้น
ใครถือ
ค่ะ
อสมทไว้แต่หลายคนชอบถามผมว่าเป็นไงบ้างหุ้นขึ้นยังอะไรเงี้ยนะอ่ะเห็นภาพอย่างนี้แล้วคงพอชัดเจนมากขึ้นนะครับสำหรับปีหน้ากับบมจ.อสมทหรือ
มีกำไร ค่ะ
MCOT ของเรานะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะครับหลังฟัง